สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MeeBlue Channel นะคะ อันนี้ไม่ใช่ เออคืออันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่น้องชายนะคะ แต่เป็นเพื่อนชื่อเตเตนั่นเอง แล้วก็ในครั้งนี้เรามากันสองคนนะคะ เราจะมาเล่นซ่อนแอบด้วยกันค่ะ ใครเป็นคนนับก่อนดีฮะฮะ งั้นเราเป็นคนนับนะ นี่นะ ไปแอบได้เลย นับหนึ่งถึงเท่าไหร่ดี เอาสามสิบก็พอนะคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หาแล้วนะ อุ๊ย ประตูระเบียงเปิดด้วยนะ นี่นะทุกคนถัดไปเราต้องขอดูที่ลับ เอ๊ะ เห็นแล้วนะ ฮัลโหลเพื่อน เตเต ฉันเห็นนะ ฉันเห็นนะ อย่ามาหลอก <laughs> โอเคนะ เพื่อนไปก่อนเลย เดี๋ยวตามไป เดี๋ยวขอไปกินน้ำก่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ชิวพรึบ เออเอยออกประตูก่อน เออ ใคร เฮ้ยอยู่เปิดทีวีดูแล้วเหรอ ละลาละลา เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ดูไฟไหม้ไปหมดเลยนะคะทุกคน อุ๊ย อยากไปเที่ยวทะเล พาไปเที่ยวได้ป่ะเตเต เดี๋ยวเอารถออกมาแป๊บนึง โอเค เข้ามาได้เลย เดี๋ยวนะ มาเร็วเตเต เตเตอยู่ไหน เดี๋ยวไปไม่บ้านแล้วอีเตเต เอาถังดับเพลิงออกมาเร็วๆเลย ให้เพื่อนหยิบถังดับเพลิงออกมาก่อนนะคะ โอ้ยพอเถอะ ลงน้ำไป <laughs> ไป มาเร็ว เออ แล้วถ้าตัวไม่ขับเองอะ ตัวขับเอง โอเคเขาขับแล้วเนาะ โอ๊ยค้างค้างทุกคน ค้าง ไปเถอะ ดูซิว่าจะพาไปที่ไหน ว้าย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  ขับขับไปเถอะขับไม่แข็งก็ขับไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุกคนคิดว่าเพื่อนจะพาตายไหมคะ โอ้โหแล้วดูพาขึ้นสะพาน นี่ว่าเมื่อไหร่จะไปถึงสักทีเนี่ย ทำไมต้องขับเอียงไปเอียงมาเนี่ย เอาเอาเอา ให้ไปอีกรถหนึ่งเหรอ ทำไมออกไปทำไม อ๋อ รถหนึ่ง อะไร เอ๊ะมาจากรถ นะคะทุกคนก็จะต้องมาแต่งตัวชุดว่ายน้ำชุดนี้ดีไหมอ่ะ เออทำไมทรงผมไม่เปลี่ยนอ่ะ อุ๊ย เพื่อนแต่งตัวเสร็จแล้วอ่ะ โอเคนะคะทุกคนงั้นเราก็ต้องตาเราลงบ้าง ดูสิเรามาว่ายน้ำกันตอนฝนตกด้วยนะคะ คือเราจะบอกอะไรให้นะคะทุกคนคือว่าตรงเนี้ยพี่ฝนเคยเจอแบบพวกเออ ป๊อปปี้อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะ นี่จะว่ายน้ำแบบนั้นเหรอทำไมไม่มานอนอ่ะ เอนอนตรงไหนดีอันนี้ละกัน นอนและก็รอให้เพื่อนว่ายน้ำไปนะคะ ไปเลย อะไรเหรอจะคุยอะไรแน่นอนนะคะ เออ How are you? เราไม่ตอบจะได้ไหมคะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำที่บ้าน เข้าใจจ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะทุกคน ขับดีๆนะเพื่อน ไม่ใช่ขับตกน้ำนะ โอ๊ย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  วิมาสตาร์บัคหรือเปล่า เราไม่แต่งตัวไม่เปลี่ยนเสื้อก่อนเลย อ๋อ นี่ไงแต่งตัวแล้ว โอเค ไปรอก่อนเลย โอ๊ยโอ๊ย กินอะไรดี เร็วเพื่อน โอเค แล้วก็ยืนรอเพื่อนหยิบมาก่อนนะคะ โอเค อืมเพื่อน กินอันนี้ โอเคเพื่อน พร้อมจะไปกันยัง พร้อมยัง อยากให้เล่นเกมอื่นหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องถามเพื่อนนะคะ คือเพื่อนเขาพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องพิมพ์ถามเขาไปว่า แล้วจะเอาเกมอะไร โอเค เดี๋ยวเราบอกเพื่อนก่อนนะ อ่าแล้วก็อย่าลืมดูครั้งหน้าด้วยนะคะ ว่าจะยังไงกับ Liftopia เจอกันไปครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ